ย่างไป ย่างไปพุ้น ย่างไปพุ้น ย่างมันว่องมันง่ายนี่ จะเอาไปวางไว้ไส เอาขึ้นเอาที่เป็นหยัง ไปพุ้นมันไปบ่ได้ ได้บ่ เอาส่ำนี้ บังคับเขาเอาหมดนี่ แน่ หักเสย ໄດ້ແລ້ວ <laughs> สำหรับตัดไม้ผ่าฟืน ดังไฟนึ่งข้าว เด้ ขึ้นอายแล้ว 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 สุกแล้ว สุกแล้ว ເຂົ້າສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <coughs> ດຽວໄປຊ່ວຍກັນ. ສ່ວນນີ້ກໍຊິໄດ້ແຍກອອກຕ່າງ ແຍກແບບນີ້. ເຂົ້າທີ່ເອົາມາອຸ່ນນີ້ກໍໄວ້ຕ່າງຫາກ. ຕົວນີ້ເອົາມາອຸ່ນໃໝ່ ເປັນເຂົ້າເຢັນອຸ່ນໃໝ່. ຕົວນີ້ກໍເປັນເຂົ້າໜຶ້ງ ເຂົ້າມາ ແລ້ວກໍມາໜຶ້ງ ແຍກອอกເປັນພາກສ່ວນ. ເຂົ້ານີ້ອ່ອນນຸ້ມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມນີ້ກໍຍັງຫອມຢູ່ນີ້ນະ ທັງອ່ອນທັງຫອມ. ໜຶ້ງສອງເທື່ອນີ້ຖືວ່າບໍ່ຢາກກິນໄດ້ລະ. ทอดไข่ ทำอาหารให้เด็กๆ ก่อน เด็กๆ ก็ยังบ่ทันตื่นแต่นอน สวยเติบละ ทอดไข่ ทอดไข่ให้เด็กๆ
แต่เก่าก็เคยเฮ็ดอันไข่ดาวให้เด็กๆ แต่มื้อนี้เฮ็ดไข่ทอด หรือเอิ้นว่าไข่ตะเวน <laughs> มันใหญ่เนี่ย เด็กๆ เขาว่าเฮ็ดไข่ตะเวนนะ เขาว่ามันจึงแซ่บ เฮ็ดให้ ไข่ดาวมันน้อยเด้ เฮ็ดไข่ตะเวนมันใหญ่เนี่ยเนาะ <laughs> ไข่พระอาทิตย์บ่นี่นะ เอาละ สุกละ เรียบร้อย